ศาสนาธรรมะไอ้ฟัง <c oughs> เรื่องธรรมะก็ไม่ใช่อีดให่เราฟังกันมาแล้วมากมายจะลืมก็ได้าะธรรมะม,มีอยู่ใกล้ตัวไม่อยู่ไกลฟังไปฟังมาก็ลืมเสีย เลยลืมคิดลืมนึกถึงเรื่องธรรมะธรรมะธรรมะในที่นี้ธรรมะคือของเป็นอยู่มีอยู่มีของใกล้ๆนิดเดียวเป็นอยู่อย่างนั้นมีอย่างนั้นเรียกว่าธรรมะคำว่าเห็นธรรมะคือเห็นตามของเป็นเป็นเองนั่นเอง มันเป็นอยู่อย่างไรให้เข้าใจตามเป็นอยู่อย่างนั้นเรียกว่าเห็นสภ,ภาพของธรรมะอันตรงนี้แหละเป็นของยากก็คนเราเนะี่ยเห็นอะไรดูอะไรอยากจะดูใหม่เรื่อยไปของเก่าเลยลืมเยีมันก็เลยไม่ชัดไม่เก่ง,งึ้นง หาเงนเถอะหาธรรมะหาสักเท่ไรก็หาเถ,ะาถ,าาถอะถ้าไม่เห็นสภาพตามเป็นจริงแล้วเพราะไม่เห็นธรรมะอยู่ดีๆนั่นเองธรรมะให้เข้าใจว่าของเป็นอยู่มีอยู่เรียวกว่าธรรมะงั้อย่างที่เราเห็นธรรมะความเกิดก็เป็นอยู่ ความแก่ก็เป็นอยู่มีอยู่ความตายก็เป็นอยู่มีอยู่แต่ไม่อยากดูตัวคนเราไม่อยากดูธรรมะมัมีอยในตัวของเราแพ้ตัวของเราไม่อยากดูธรรมะเลยไม่เห็นธรรมะอันการที่ไม่เห็นธรรมาก็คือความไม่พอใจไม่เลื่อมใจไม่ยินดีกับของที่มีอยู่เป็นอยู่นั่นเอง ท่านหากเราพอใจเรื่องใสยินดีในธรรมะที่มีอยู่ที่เป็นอยู่นี่แล้วพิจารณาลงไปถึะความชัดความเจน่แจงแจงขึ้นภายในใจหาอะไรเสียบไม่ได้แล้วพิจารณาอื่นเลยไม่อยากพิจารณา นั้นท่านผู้พิจนา,าธรรมะท่านยังพิจนาท่านอยู่ตลอดเวลาขอให้ตั้งศรัทธาเรื่องใสพอใจดีอย่างยิ่งในธรรมะนั้นๆที่มีอยู่ในตัวของเราก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ที่จะอธิบายนี่คือเรียกว่าธรรมะอันหนึ่งนอกจากธรรมะหลายอย่างแล้วธรรมะอันหนึ่งซึ่งจะอธิบายที่นี้อธิบายเรียกว่าขันหาคือตัวของเราเนี่ยไม่อื่นใครตัวของเราทั้งหมดเรียกว่าขันหาลูกเขาทอยู่ในตัวของเรานี้น เนธนาคือความสุขความทุกข์ก็มีในตัวของเรานี้หรือไม่สุขไม่ทุกข์กัตัวอยู่ในตัวของเรานี้นนนตัญญา,าคือความจดจำไม้มันนั่นนี้ดังสารเรียกว่าสัญญาตั้งขานคือความกลุงมความแต่งอินญาคือความรู้รู้สึก นี่ห้าข้อนี้แหละที่จะอธิบายในวันนี้นี่ในตัวของเรานี่ทั้งหมดแล้วอย่าไปพิจารณาอื่นใครนอกข้อขในตัวของเรานี่พิจารณาในตัวของเรานี่นี่ในตัวของเรานี่ครบบริบูรณ์แล้วทั้งห้าอย่างนี้แต่เราไม่ได้พิจารณาเหตุนั้นจึงจะอธิบายให้พิจารณา <c oughs> ลูกเราจะพิจารณาโดยอาการของปฏิกูลโโครก็มีความมัดทุกจงทุกประการในตัวของเราเมื่อไคไหลออกมาจากร่างกายเป็นของปฏิกูลนะเรียกเป็นของปฏิกูลเราก็เป็นของเราเราก็เห็นสุขของปฏิกูลเป็นค่อยอาบน้ำชำระกายเน่าเสรี้ยวตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าการเนา่าแต่ตัวงเราไม่ตายึ้นคืนไหลยออกมาน,นั่นเองของตะกบหกที่ภาษาเขาเรียกว่าขี่ใครคือมันใครมันยังชั่วนะหน่อยขึเรียยวขี่ใสมันไม่ใช่ขี้แต่แค่มันเป็นใครพอใครนิดหน่อยมันเหม็นสาบเหม็นโคม ก็มีแล้วในตัวงเรามีบมดขี้มูกน้ำลายที่หูมูลตาล้วนแต่จะเป็นขี้ทางนั้นแต่มันพูดอยากหน่อยไม่อยากจะพูดคนเราไม่เลยพูดบอกมูลตาใช่ไหมที่จริงก็อขี้ตาเนี่ย อันที่มันถ่ายทอดออกมาเนะีเรียกว่าขี้นั่นแหละยเรได้ถ่ายทอดเอาอมาจากของขี้มาเรียกของไอของเดิมมาเรียกว่าเป็นขี้นั่นเนะี่ยยางแลาวเรียกอของเศษของเหลือก,ก็เรียกขี้เป็นขี้กบอันนี้ด้วยที่ทกากก้ายอันนี้เรียกว่าขี้นั่นเนะี่ย ตจ้องเรากขก็ตกไหลออกมาขี่ไหลออกมาทั่วทั้งหมดทั้งตัวตเรียกว่าขี่อันนี้จะเป็นธรรมพิจารณาเห็นเป็นธรรมของไม่จริงแล้วไม่ปกติดอกพูดตามไม่จริงเลยจะพิจารณาเป็นอสุภะเรียกว่าพิจารณาโดยอาการของปฏิคู พิรณ <c oughs> าเป็นธาตุนั้นก็เรียกว่าธาตุาปิดน้ำไฟลมก็เป็นธาตุสี่ทั้งหมดตัวของเราที่เป็นก้อนนั่งอยู่ตรง,ม,งมุมมือมืออันนี้เรียกว่าเป็นก้อนดีนยกย้อนนี่ไม่เรียกหญิงเรียกชายสมมติที่เรียกว่าหญิงไม่ใช่นี่ถ้าเกิดขึ้นมาเรียกมันไม่เฉยอย่างไร ที่จริงนคนือการถ่านเหมือนกันว่าธาตุสี่ทั้งนั้นตั้งอยูต่ตรองงง,งเรื่องอะไเรื่องเรื่องเรื่องในธาตุสี่นั่นน่ะนี่ก็เป็นธรรมอันหนึ่งเรียกว่าธรรมธาตุหรือเห็นเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงเห็นเป็นทุก เป็นทนอยู่ไม่ได้เห็นใบหน้าตาเขาไม่ใช่ตนใช่ตัวนี่ก็เป็นธรรมพูดอันเดียวนี่แหละพูดตัวของเราเนี่ยอันเดียวอันเดียวนี่แหละหพูดถึงห้าสี่น,นะแสดงอันเดียวนี่แหละอันเดีวภาพวัฏฏิภูมอันเดียวนี่แหละ มันเป็นธรรมแต่ละอย่างอย่างพูดขันหาเขาเรียกตัวของเราเละจะเอาในอีกธรรมะมีในตัวของเราแล้วความเชื่อมัน่นของเราเท่านั้นอะว่โอ้เรามีธรรมแล้วนี่ตัวของเราเป็นธรรมทั้งหมดแล้วนี่เชื่อมัน่นจะพิจารณาลงไปแต่สั่พิจารณาธาตุสีนำไปลงวพิจารณาใส่พิจารณาน เป็นขันติยานาลางไปอาตสาปฏิกูลติยานาลางไปนี่่าลูกขันลูกข,ขันเป็นก้อนทุกข์เกิดขึ้นมาได้ทุกข์แสนลำบากแต่เราไม่เชื่อความทุกข์ของเราทาน้นทุกข์จะหายามาทานนี่ก็หายไป มเจ็บไข้ได้สวยมันนั่งเหนื่อยกันลุกขึ้นไปแล้วก็หายไปเดินไปมันเดินเหน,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 นื่อยก้นนั่งนั่งเหนื่อยก็นอนอันนี้มันบังทุกข์ไม่เกิดไม่ไม่เห็นทุกข์คนเราไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมเห็นทุกข์อะไรชี่ว่าเห็นธรรม เรียนนี้ยบทอีอย่างนี้คุกไม่เกิดคุกไม่เกิดก็เลยไม่เห็นทำอันนี้พิจารณาตัวขันที่ลูกขันพิจารณาไปเถอะอันนี้กกนนอธิบายเรล็กเล็กน้อยแยกไปอธิบายไปมากมายล้วนหลาย อธิบายควันข้ามคซลรุ่ม,มันไมมีจบมีสิ้นถ้าหากคนเห็นชัดเห็นเจงเจนพอเสีย,ยแล้วนี่พิจนาได้ชัดเจนลงไปอันนี้ขันหนึ่งแล้วนะเวทนาคือความทุกข์ความทุกข์ลุ่ยเสก ก็คือทุกพิจารณาทุกปอย่างอธิบายราแล้วเนี่ยเรื่องการเจ็บการปวดอยู่ดีสบายแล้วต่างนานาต่างๆมีพิจารณาถึงก้อนทุกคือตัวก้อนอันนี้คือตัวนี้ิ้วหัวก็ะหายแดดร้อนนวนไหวเดือดร้อนยึดเย็นร้อนอ่อนแขงสาระกา ุกอย่างเรื่องทุกเรื่องล้วนเลยทุกนั้นคนเราอยากจะได้เป็นสุขมันทุกแล้วไม่อยากพูดถึงเลยแต่หากว่ามันทุกอยู่นั่นไม่สุขไม่พูดถึงกับทุกเลยนะอะไรวุ่นวี่วายเดือดร้อนอเลยทุกจริงจริงลืมไปจะพูดหรือทุกตะลืละมไปใี่นาจะมีจริงอันจริง ทุกขเวทนาและมีน้อยที่สุดถ้าไม่เห็นทุกมันก็มีได้สุขมีสุขเล็กนิดหน่อยแล้วกันลับไปหาทุกันอีกแต่ยังมีพอได้ปรากฏที่บ้างสุกขเวทนาแต่นูปเสกคาเวทนานี่สิไปหาไหนจากไหน ่เจคนเราหาไม่ค่อยเจอน้อยนักน้อยหนาที่จะเป็นโอเปกาเวทนานี้ประเดี๋ยวพรดาเปิดไปอีกอ่ะที่เห็นชัดเป็นผู้ที่เข้าสมาบัติที่เข้าสมาธิสมาบัติจิตตรงเป็นกลางที่เฉย ถึงจะเป็นอุเบกขาเวทนานัพอเห็นบ้างถึงเป็นแค่นั้นถ้าทำสมาธิไม่ได้แล้วมันไม่เป็นอุเบกขาสัาากทีคิดตรงโน้นต่งนี้อะไรต่างๆหลายอย่างหลายเรื่องอดีตอนาคตท่านนี้อดีตอนาคตอยู่ต่ออะไไม่เป็นอุเบกขาอยู่าไหร่ นี่เป็นขันหนึ่งละเรียกว่าเวทนาขันสัญญาขันนะครับจดจำสิ่งพระพัดวัตถุทั้งฟวงที่จดจำได้นั่นนี่อะไรต่างเรียก,กว่าสัญญาขันชนะ ทั้งขาและขันคือความปรงความแต่งได้อยากปรุงแต่งมานมีลักพณะทุกอย่างทำใมันเกิดมันมีขึ้นเรียกว่าทั้งขาและขันวิญญาณะขันวิญญาณเจ้นี้เป็นของวิญญาณในขันหา่า มันหลายอย่างที่ขันว่าวิญญาณมีปฏิสนธิอวิญญาณคืออวิญญาณที่ตัวมาเกิดที่แรกนั้นมาเกิดเป็นคนในที่แรกนั้นเรียกวิญญาตปฏิสนธิอวิญญาณวิญญาณในขันหาเรียวกว่าวิญญาณมนเกิดในเบื้องต้นเกิดความลูกขึ้นมาทีแรกนั้นแล้วก็หายไปเช่นตาเห็นลูก เศษนันก็วูบหายไปผู้เห็นมันตัืินญาณม้านหายไปตัวเส้นญานมาแทนมาจำแล้วฉันขานมุมกุมมาแต่งคิดนี้ต่อไปอันนั้นเรียกว่ายินญานในขั้นหายินญานในขั้นห้าก็ดีในพิธีสนที่ยิญญาก็ดีตัวเดียวนีว่แหละไม่ใช่ตัวอื่นแปง ตัวใจตัวเดียวนล่นเนี่ยแต่มันทำหน้าที่สต่างมันทำหน้าที่รับรู้แยกแยะวิญญาณในขันหานรู้ทีแรกนิดเดียวรู้แล้วหายไปรู้แล้วหายไปปฏิสนธิวิญญาณนั่นคือว่าวิญญาณนำมาเกิดถ้าไม่มีวิญญาณตัวนั้นแล้วมันก็ไม่มาเกิดมันรวมอมมด ถึงเรื่องอวิชชาตั้งขานอุปทานรวมมดัดตัววิญญาณจนนั้นอวิชชาก็ตัวใจจนนั้นอุปทานก็ตัวใจจนนั้น่ะทั้งก็ตัวใหญ่จนนั้น่ะให้มันเกิดมันรวมอยู่กับวิญญาณจนนั้น ทำไมยังเรียกว่าขันขันคือแปลว่ากองแปลว่าหมอดว่าหมูแปลว่ากองเป็นกองไ้เป็นอาการของเป็นอาการเป็นกองเป็นกองไปอย่างขันที่เราเรียกขันภายนอกขันอะไรขันใส่น้ำขันใส่เข้าขันใส่อะไรต่างมัน มันเส้นขันนั่นองหนึ่งในเข้าใจไหมคะกระจายกระจายไปเขาเรียกว่าขันมันเขาเรียกว่าขันอันนี้เหมือนกันนะ่งไหมกระจายกระจายเป็นหมูเป็นโม่เรียกว่าขันสมมติเป็นญาตะมีหลายอย่างหลายเรื่องเราอธิบายไปหนึ่งอธิบายไปหลายเรื่องหลายอย่างึเรื่องใจเนี่ยตัวเดียวนี่ยะ เรียกว่าขันเรียกว่าท่านายกาอะไรต่างๆเรียกไปหลายอย่างแต่จะเรียกตัวเดียวนั่นแหละแต่ขันเรียกตัวเดียวคนนี้คนเราลืมจะอยากจะฟังอื่นเรือยกไปฟังเพ้อเหื่อยเาเรียกแต่หน้านี้ต่างๆเาลพัดเพิอไปเลยเลยลืมเรืเดิมสิ่งที่มันเกิดมันจะเดิม ติดใจกันเลยนนั้นสิ่งทั้งพวงมัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ล้วนแล้วจิดใจเป็นใหญ่ใจเป็นใหญ่ใจถึงธรรมเป็นผู้ถึงธรรมใจเป็นใหญ่กับสิ่งพวงมัดถ้ามีใจสิ่งพวงมัดก็ไม่มี จริงนะ้างงดเกิดจากใจนั้นอย่างสาร้างบ้านเ้งเดืนอนนใหญ่โตนี่ถ้าใจมีใครไปสั่างอย่างนตทวงของเราเนี่ยถ้าใจไม่มีเนี่ยมั่จะอยู่ได้อย่าง,งาจจไางไก็ต้องดักต้องแส่ก็คือมันต้องใจมันเป็นใหญ่กว่าสิิงปวงนี่แหละขอให้พิเารนาอย่างนี้ ไม่ต้องไรพิจารณาอื่นใดทำทั้งหลายนั้นมีในตัวเราหมดขอให้เชื่อแน่วแน่ลงในำคำคำสอนพุะเจ้าโอ้ทำมีมีตัวของเราเองแต่ขึ้นเหนือร็ต้องใจะไปที่ไหนทางใจทางใจทำมีตัวของเราหมดทุกสิ่งทุกรารนะต้องหอบทำไป ให้ดูธรรมของเราจริงมันเกิดมาเห็นธรรมอันดูมาตรงนี้เราเห็นธรรมชัดเจนขึ้นมาแล้วอ๋อธรรมที่นี่เราหมดไม่ไม่จ้องหาธรรมไม่จ้องยืนบนนี้มีในดวงของเราแล้วหมดอยู่ในที่นั้นอ่ะจึงว่าขอให้ตั้งศรัทธาเชื่อมั่นเป็นที่และพิจารณาธรรมะ ก็จะไม่มีที่สิ้นที่สุดธรรมะที่มีในดวงขเราอันนี้เป็นธรรมคำสองพุทธเจ้าที่เป็นเทสนาไว้ทุกสูตทุกคำพีแสดงออกไปจากอันนี้คือธรรมะอันเดียวนั้นอธิบายมาวันนี้ก็ขอทุกสควนเิยเวลาทเลาทสกาลเอาขอยเชื่อมัน่น ในธรรมของเราไม่ต้องอื่นไกลเอา,เ,อาเดียวเท่านั้นแหละคือเชื่อมันในตัวของเราว่ากายอันนี้กับใจนี้เป็นธรรมเชื่อเท่านั้นแหละไม่ต้องเชื่ออื่นไกลความคิดความนึกไม่ไม่มีค,มคิดเชื่ออันนี้เราไม่มีคิดเช่ส่งไปโน่นนี่ไม่มีทั้งนั้นอ่ะ กาเครื่องปิดธรรมอยู่แล้วมันอยู่ในที่นี้กายก็เป็นธรรมอยู่แล้วทิจนาจะเคาะกายของตัวไม่ต้องพิจณากายคนอื่นไม่ื้อนาจริงอื่นทิจนาป็นอยู่ในเครื่องมไม่เชื่อมันเต็นที่พิจนาลงกลายนี่ให้เห็นเป็นดินอย่าให้เป็นคน ถ้าเห็นในธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุลมเห็นธาตุโดยด้วยจิตจริงๆไม่ใช่เห็นโดยสัญญาถ้าเห็นโดยสัญญานั่นมันไม่จิตในแนวแน่จริงๆถ้าเห็นด้วยจิตจริงจริง่งวมันให้สงสัย ไม่คิดส่งไปมาหน้าหลังทีนะลงเฉพาะอ,อันนี้เลยเมื่อเห็นแนวแน่เต็มที่งั้วเนีน่ยกายของเราเป็นท่าทั้งสี่กายคนอื่นก็เหมือนกันสิ้งอื่นก็เหมือนกันเลยมหมดหมดต้องใส่ไม่ต้องพิจารณาอื่นใดแล้วครับเลยหมดสองสายใช่ัหม เห็นแจ้งระจับปัญหาสุดนี่แหละเห็นทำไม่ใช่เห็นอื่นใครเห็นเท่านี้ก็เป็นเห็นทำแล้วแล้วจะพิจารณาเลยอีกที่ทรงตายทรงไปนัืน่เนี้คือไม่ตรงนี้เด้ก่อนไม่็สจบ วัหมดท่านเห็นแจ้งไปจากแล้วหมดไม่มีไม่มีคิดไม่สนใจิจแนวแน่ยเป็นคิดเข็มที่เป็นเอกระตาลมคิดที่เป็นเอกระตาลมนั้นเป็นของสำคัญเอกระตาลมค,าาลคือวิปารามาเดียวคือได้แก่เห็นตายของเราเป็นธาตุนั่นแหละแนวแน่ยเข็มที่ทัง้งมบอยู่คงที่ มีต่งไปอื่นเลเชื่อมันนงในใจของตนเอง่ันเชื่อมันอย่างนั้นแล้วคานนี้อาจจะมีปัญหาถามว่าเห็นคนจะเป็นท่าทั้งหมดหรือถ้าเป็นอย่างนั้นเห็นคนจะเป็นท่าทั้งหมดหรือม,มันเห็นเฉพาะในใจของตนเอง แต่ว่าสมุดบรญญัติมันก็ตามเรื่องนั่นแหละอยากกลัวเลยกลัวมันจะไม่เห็นคนมันต้องมีสมุดบัญญัติอยู่ปกตินั่นแหละแต่ในใจมันแน่วแน่เต็มที่ฉันเห็นเป็นยังไงได้จะเห็นเป็นท่าทั้งมดมนุษย์กัดทั้งโลกจะเป็นท่าทั้งหมดเลยเลียกไม่ถูกอย่าไปกลัวกลัวเอง ให้มันเพ่นลองดูสัก่อนมันจะเป็นยังไงม่เง้ตัวเองหน่อยเอาเอาละที่จะกมน